สบายดีทุกคนจุดนี้ก็คือจะแมนเปลนบ้านแหวงนั่นเองเราจะเป็นสามแยกที่เราจะเข้าไปหาเมืองหัวเมืองถ้าจะเข้าหาเมืองหัวเมืองแมนไห่เลียวทางกำไา้เราจะมีสามแยกอยู่ทางด้านหน้าถ้าว่าเขาต้องการที่จะไปซ้ําเหนือแมนขี่ไปซื้อเลยเนาะอันนี้ก็คือแมนเป็นเส้นทางเลขหกนั่นเองเส้นทางที่เปลี่ยนเส้นทางลักเนาะที่เราจะเข้าและออก เมืองซัมเหนือนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือที่ทุกคนเห็นนี่แมนจะแมนเป็นเล่าเข่าของปราชาส่วนนี้ทุกคนเล่าเข่ามันจะอยู่ตามสายทางแบบนี้เลยถ้ามาฮอดจุดนี้เลวแมนสังเกตง่ายๆเลยเนาะแมนบ้านแวงสามแยกที่จะเข้าไปาเมืองหัวเมืองนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศไปเบ่งองเทศบาลเมืองหัวเมืองในน้ำกันเนาะว่าจะเป็นแน่ไรนี่ทุกคนอันนี้จะแมนเป็น มันบอกเนาะซัเหนืออีก55กิโลเมตรนั่นเองเนาะเข้าไปด้านในนี่ก็ถือว่าโบได้ไกลได้จากเส้นทางนี้ไปเมืองต่างๆของแขวงจะแมนอ้อมหอบเลยเนาะแต่ว่าเมืองซําเหนือก็คือจะเป็นเทศบาลใหญ่นั่นเองเนาะของแขวงหวัวพันเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศระหว่างเส้นทางที่เขาจะ ไปเมืองอื่นๆต่างๆอันนี้เก็บภาพบรรยากาศนาะในบางพื้นที่และบางส่วนให้ทุกคนครับส่วน,นกันเดี๋ยวไปเวิ่งบรรยากาศในของเทศบาลเมืองหัวเมืองน้ำกันเนาะและสําหรับเส้นทางที่จะเข้าไปในเทศบาลของเมืองหัวเมืองนี้เนาะสังเกตง่ายๆเลยมาหอดจุดนี้ก็จะเห็นเป็นชุมชวนขนาดใหญ่มีเป็นบ้านเนาะที่เป็นลักษณะเป็นทั้งการผสมผสานกันระว่างเป็นเฮือนไหมแล้วก็จะเป็นเฮือนกอ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเปลี่ยนเล้าเข่าเนาะที่อยู่สายทางนั่นเองเราก็จะมีเป็นประตูโค้งที่เป็นเล็กแบบนี้เนาะจะเป็นทางสามแยกเขาก็ขี่เข้าไปเลยตามสายทางเนาะถ้าว่าเข้ามาในระยะที่เป็นเฮ็ดนาจริงิก็จะเห็นบรรยากาศทงไฮทงนา,นานแถวนี้ถามที่ข้าพเจ้านิภาพเนาะเห็นว่าถ้าว่าเป็นในประมาณเดือนกันยานุลาพฤศจิกนี่ แถวนี้ก็จะมีเป็นทงเข่านนะทงนานะั่นแหละทุกคนเนาะที่ว่าสวยงามเนาะในบรรยากาศเพราะว่าอยู่ทั้งเหนือเขานี่ทุกทางก็จะหุ้นดีเนาะว่าเป็นพื้นที่มีภูเขาส่วนหลยและก็ประชาชนกับประกอบอาชีพในของการเกษตรกรรมส่วนหลายนั่นเองในปัจจุบนันนี้ทุกคนพื้นที่เพิ่นปลูก หลังจากที่เก็บเกี่ยวเข่าแล้วเนาะก็จะเป็นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจทางภาคเหนือของเราวเัานี่ในปัจจุบันก็จะมีปลูกสลีอาชงเข่าโฮงงานเท็ศอาหารให้กับซัต์เนาะแล้วก็จะเป็นการปลูกมันต้นจังสิก็คือมีข่าพระเจ้าเห็น2อย่างนี่แหละเนาะที่หลักๆที่นายเห็นในตอนนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอยา่างตีมัวจะเป็นหมกเดือยแล้วก็จะมีเป็นหัวมัน อย่างเนาะทีดีค่ะพระเจ้าเห็นนั่น,นะหัวมันสักคู่บอกประมาณนี้แหละเนาะที่เพิ่นปลูกแล้วก็ส่งขายไปในประเทศใกล้เคียงแบบนี้เนาะก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจในทางภาคเหนือของเราเฮาเพราะว่ามันจะมีเป็นโนหงงานฮับซื้อโดยเฉพาะเลยทุกท่านนี่เอาขี่รถเข้ามาในระยะหนึ่งเนาะก็จะแนมไปเห็นใกล้เป็นทองเพียงทางด้านลุ่มแล้วก็จะอ้อมห่อไปด้วยสายผู้เนาะฝากกับนี่ก็จะเป็นทองนานณเดียดนี่ก็คือจแมแนเป็นถนนเส้นทางทีเฮาจะ เข้าไปในเทศบาลเมืองของของหัวเมืองนั่นเองก็จะผ่านขวาน้าดังกล่าวนี่ไปเนาะเป็นขวาเล็กนั่นเองเนาะทีอาจจะใส่มาหลายปีแล้วละเนาะอายุการนําไสก็ถือได้ว่าพอสมควรเมืองจากสภาพแล้วเนาะบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นทางอย่างเข้ามานะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งก่อนทีเขาจะไปหอดอเทศบาลของแขวงก็คือเมืองซําเนือนั่นเองห่างจากนี่ไปเมืองซําเนือก็ หลาย10กิโลเติบไเลยทุกท่านคือข้าพระเจ้าออกมาตั้งแต่ทางซ้ำเหนือจังสีมาฮอดเมืองหัวเมืองนี่จะใช้เวลาอยู่สชั่วโมงาปเนาะนำสายรถจากมานั่นเองเพราะว่าการที่เขาจะมาเที่ยวทางเราเหนือนี่เนาะโดยเฉพาะมันแข่งหัวพันถาว่าเดินทางมาเป็นอะไรลักษณะที่เป็นนักท่องเที่ยวนอะที่เป็นชาวท่องเที่ยวแท้นี่มาเที่ยวกับนำส้เส้นทางที่ว่าง่ายที่สุดเนาะแล้วกับไวที่สุดก็คือจะแมนเดินทางด้วยสายการบิน เดินทางมาจากสถานสนามบินนครเหลงไม่จัดนอนมาลงที่สนามบินจำเหนือก็คือสนามบินหนองค้างนั่นเองแล้วก็น้าไสปิดรถแท็กซี่เนาะที่ข้าพเจ้ามาในปัจจุบันนี้เนาะคือที่ขับพเจ้าเดินทางมานี่ก็ยังสอบถามว่าเพื่อนมีให้บริการในการเซารถเที่ยวบอ่อยอย่างเี่นเนาะแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่ายังน้มีที่เป็นห้ามเซาไห้เทือ่อแต่ว่าสามารถเซาจากเจ้าของเงื่อนพักหรือว่าโรงแรมเพื่อนสามารถหาหได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นประมาณนี้ แล้วในการเที่ยวอยู่ที่หัวพันยังศรีสานที่ต้องเที่ยวก็จะมีทั้งในเที่ยวที่เป็นธรรมศาสตร์เนาะเที่ยวทั้งสถานที่พังประวัติศาสตร์แล้วก็สถานที่ในเรื่องของประวัติยังสิเนาะในเพราะว่าในแขวงหัวพันเชียงขวางนี่ทุกคนสองแขวงนี้ถือได้ว่าเป็นแขวงที่ได้ถือผลกระทบน้อยในการเหตุสงครามแต่ ผ่านมานี่ถือว่าพอสมควรเลยเนาะโดยเฉพาะแล้วการแมนเป็นลูกโบมนอนทียังคกขคางอยู่ในทางภาคเหนือของเฮานี่ถือว่ายังหลายอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีหน่วยงานนาะทีเพิ่นเก็บกู้ลูกอะโบมนี่เนาะทุกคนก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่และก็ยังมีข่าวออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะคือประชาชนนี่เนาะเพิ่นไปประกอบอาชีพอย่างสีก็ยังไปเจอลูกโบมนี่ก็ยังเก็บกการเก็บกู้กันอยู่นะทุกท่านแต่ลับปีก็ถือได้ว่าหลาย ล้านหน่วยเนาะที่ยังคงข้างอยู่แล้วกระถือทำลายอยเนาะอันนี้ก็คือเขาเข้ามาฮอดในขอบเขตเนาะของเมืองเพลวเนาะก็จะเห็นเปลี่ยนงานของประาศาชนแบบลักษณะประมาณนี้ในการอยู่ของส้นเผาต่างๆเนาะก็จะมีหลายสนเผาทุทานที่อยู่ความกันก็บ,บ่ได้มีเฉพาะส้นเผาใดชสนเผาหนึ่งเนาะอยู่ในของเขตดังกล่าวนี่ แล้วก็จะมีการดำรงชีวิตท,ที่แตกต่างกันไปเนาะการจับใจไส้ใสยกันของยูของกินถือว่าเป็นการท่องเที่ยวในที่แบบว่านำไส้รถตัวเองเลยเนาะล้วก็พาทุกท่านไปเที่ยวในแต่ละชุมซนไปเบิ่งบรรยากาศในแต่ละเทศบาลเมืองต่างๆเนาะไปเบิ่งบรรยากาศสถานที่ต่างๆอันนี้ก็คือถ้าว่าอยากจะเที่ยวในเรื่องของการนำไส้แบบนี้เนาะกับแมนมาได้นะทุกท่านเนาะสำหรับมาเที่ยวลาวเฮา,เาแต่ว่ามาเที่ยวในระยะนี้ บรรยากาศก็คือชืดังที่ทุกท่านฮู้นแหละเนวาบ้านเฮาก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะที่ต้องได้มีการปรับปรุงมีหลายๆอย่างนะที่ต้องได้มีการแก้ไขในระยะนี้หนทางก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกท่านนี่เส้นทางที่เขาเข้ามาในฮอเทศบัตเมืองของเพิ่นนี่ก็จะเป็นเส้นทางอยางแต่ก็มีชุดที่มีการเปเพยดเดะแร้กก็มีชุดที่ไปมาสะดวกแน่านาะก็คือเป็นลักษณะคือดังที่ทุกท่านเห็นนี้เองเนาะ ่างซานอพิ่นกับคนขางว่าจะอยู่ห่างๆกันแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันแนเนาถือได้ว่าในแต่ละเมืองเนาะการคมนาคมการอำนวยความสะดวกอย่างสิกถือว่ามีครบน้าต่างแต่ว่ามีใหญ่หรือน้อยเท่านั้นเองเนาะคือสําหรับเมืองหัวเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งในของแขวงหัวพันก็เป็นเมืองน้อยเนาะตามที่ข้าพเจ้าเบิ่งภาพโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเมืองน้อยอยู่เนาะแล้วการ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะสินทางดังกก่านี่ก็สามารถซอดออกไปอีกสินทางหนึ่งก็คือเป็นสินทางหลักที่เขาจะโค้งกลับเข้าไปในทั้งของทิศาบาลของแขวงแน่แล้วก็ออกไปทางเมืองเฮียบเนี่ยก็คือได้เส้นกันเนาะนก็คือมาฮอดและทุกคนมาฮอดในขอบเขตที่ว่าเป็นใจกลางหรือว่าทิศาบาลของเมืองนั่นเองนนเนาะบรรยากาศก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ข้าพเจ้าเดินทางมาหัวพันในข้างนี้เนาะ,ะถือว่าเป็นเพื่อทําอิดเลยมาในระยะกลางเดือนธันวาเนาะจนฮอดเดือนอ่าจนเบิดเดือนเลยเลยเนาะอยู่ที่หัวพันนี่แล้วก็ข้าพเจ้าก็เดินทางไปต่ออยู่ที่แขวงเสียงขวางนั่นเองถือได้ว่าทริปทําอิฐเนาะที่มาเที่ยวเล่าเหนือในระยะนี้ก็คือไปได้สองแขวงเนาะ ก็ยังมีอีกหลายๆแข่งอยู่นะทีจะเดินทางไปอันนี้เขามาหอดจุดแล้วทุกคนนี่ก็คือ,คอจะแมนเป็นตลาดของใจกลางเมืองของพเพลยนะ์เนาะเป็นตลาดในเทศบาลของเมืองของเพลย์เลยก็คือจิงประมาณนี้นมีท,ทั้งห้างค้าขายเครื่องทรงแล้วก็ขายเครื่องย่อยแล้วก็จะมีสำนักงานของค์การรัฐบาลแล้วก็จะมีเป็นเอื้อนวาเป็นจุดใจกลางของเมืองของเพลย์สัญ,ญลักษณ์ของเมืองหัวเมืองนี้ก็จะแมนเป็นหินตั้งนั่นเองเ,องเนาะก็คือฟังทางด้านนี้ทุกคนนี่ก็คือจะเป็นจุดนี้เองเ,องเนาะ เป็นส่วนในพื้นที่เนาะที่เพิ่นระบุเอาไว้เลยนะาว่าหาเห็นจุดนี้ก็คือจะแมนเป็นส่วนสาธารณะเนาะก,ก็คือจะเป็นหินตั้งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองหัวเมืองของแขวงหัวผันนั่นเองเนาะพื้นที่ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้อากาศก็วิ่นหน้าฝนไปแล้วเนาะทั้งเหนือของเราเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้โดยรวมเลย้าว่าท่านใดอยากต้องการที่จะมาเที่ยวมาเบิงบรรยากาศมาเที่ยวชมอย่างสีเนาะ ถามนตัตขวงขับพระเจ้าว่าอยากจะเห็นอากาศดีๆเนาะข้าพระเจ้าแนะนํามาในระยะของเดือนตุลาพฤศจิกเนาะสองเดือนนี้เนาะทาว่าในปีใดบรรยากาศดีดอกก็ถือได้ว่าเห็นภาพบรรยากาศนั้นไปเนาะเห็นวิถีชีวิตของประชาชนเห็นไหน้นว่านส่วนของประชาชนที่มีความสวยงามอย่างสิ่ก็จะแมนเป็นในช่วงของเดือนตุลาอย่างสิ่เนาะ,ะเดือนพฤศจิกนอกเหนือนั้นเราก็จะเป็นฝนตกดุดุเลยเนาะ แล้วสงการมาก็คือเดียว่านักตั้งแต่เดือนเดือนหเดือนเจ็ดเดือนแปดอย่างสี่ฝนตกเนาะมาในระยะนั้นแต่ว่าวินาฝนออกมาหน่อยหนึ่งก็คือจะแมนเหมาะแก่การเที่ยวการเดินทางก็คือจะแมนเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิเอ็ดประมาณนี้อากาศกำลังดีเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนหนึ่งองสี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศคือดังที่ทุกท่านเห็นนี่แหละในทลกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเด้อทุกท่านที่ได้พาทุก ผ่านมาเทีเ่ยว z o o เบิงบรรยากาศในของเมืองหัวเมืองนอนอีกปิ่นอีกหนึ่งเมืองของแข่งหัวพันนั่นเองที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาครั้งนี้มีภาพบรรยากาศเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกคนในปัจจุบันนี้ขอเข้าใจทุกท่านที่เข้ามาสม,ามเด็ที่มเนาะที่มต่อในการเดินทางในทริปเดินทางเที่ยวเหนือในครั้งนี้ของข้าพเจ้าเนาะว่าจะเป็นเนวใดในวิดีโอทัดไปก็ยังจะพาทุกท่านเนาะเที่ยว อยู่ในล้าวเหนืออยู่เนาะโดยเฉพาะเล้วยานในวิโดทัศ์ไปก็จะแมนเปลี่นเกี่ยวกับแขวงเสียงขวงแล้วถุกท่านเด้อฝากทุกคนที่ตามต่อเนาะว่าในเสียงขวงปัจจุบันนี้จะเป็นแนเใ่าไหและมีสถานที่ใดกันนั่นฝากทุกคนที่ตามต่อในวิโอทัศไปขอขอบใจ